สวัสดีครับ วันนี้แชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ ก็ มาพามาดูวีโก้แชมป์ นี่ วีโก้แชมป์เพื่อนๆล้อเวล 2560 นี่ครับ เป็นเหลี่ยมเลยตัวนี้เป็นตัว VN Turbo ด้วยนะครับ ดูสภาพ สวยๆ พร้อมใช้เลยครับ นี่เป็นตัว Prerunner วีโก้แชมป์ใหม่ๆเลย เนาะนี่ ดูครับผม นี่ครับ ภายในก็สะอาดนะครับ นี่ครับ เพดานอะไรก็สะอาดนะครับผม ดูนะครับ เป็นเครื่อง VN Turbo นี่ครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกัน อ่ะ มาดูไมล์เท่าไหร่ 118,000 นี่ครับ สตาร์ทแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่มีอะไรโชว์ครับ มีแต่น้ำมันครับ น้ำมันจะหมด นี่ครับผม สภาพคือ clean เลยครับ แล้วผมเปิดเครื่องให้ดู นี่ครับผม สภาพคือแบบ นี่หม้อพักน้ำนะครับ ดูครับทอง ดูครับผม นี่ครับ เห็นทุกจุดครับผม เครื่องเงียบๆตำหนิก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยเนาะ ให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ช่วงลงช่วงล่าง พร้อมใช้แน่นอนครับผม ใครซื้อใครหาอยู่ก็คือ พร้อมเลยนะครับ นี่ครับ ก็มีไปแบกปูนแบกอะไรมาบ้างเนาะ สายแบกปูนเขาเรียกไปใส่ ของใส่อะไรอันนี้ก็มีก็น้อยๆครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ